สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะคะ วันที่ 16 นะคะ พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะคะ ก็โอก็ขอแสดงความยินดีกับ คุณพี่นะคะ สาธิตกายดีนะคะ และครอบครัวนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้ฤกษ์นะคะ มารับรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะคะ ก็คันนี้นะคะโอนะคะ ก็ได้เตรียมพวงมาลัยไว้ให้พี่ สาธิตเนาะ เพราะว่าไหว้แม่ย่านางนั่นเองนะคะ ก็ขอให้พี่สาธิตเนาะขับขี่ปลอดภัยนะคะ ค้าขายรุ่งเรืองนะคะ หน้าที่ และเจริญในหน้าที่การงานนะคะ ก็ยังไงโอก็ขอบคุณคุณพี่สาธิตกายดีนะคะ และครอบครัวอีกครั้งนะคะ ที่ให้โอนะคะได้ดูแลนะคะ ตั้งแต่การคุยรายละเอียดนะคะ เงื่อนไขตั้งแต่แรกนะคะ จนถึงสัญญาผ่านและวันนี้นะคะ ก็ได้ส่งมอบรถใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็โอก็ยินดีมากๆนะคะ ที่ให้โอได้ดูแลคันนี้เนาะ คันนี้ก็จะเป็น 4 ประตูนะคะ Entry นะคะ ตัวยกสูงพรีรันเนอร์เนาะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ อยากจะบอกว่าหล่อมากนะคะ และของแถมพิเศษที่ได้ให้ไปเนาะก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้านะคะ และกล้องมองหลังนะคะ และโอนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ คุณพี่สาธิตอีกครั้งนะคะ ที่ให้โอได้ดูแลนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโตโยต้านะคะ ก็หลังจากนี้นะคะ ถ้าได้ป้ายขาวนะคะ โอก็จะติดต่อไปอีกทีเนาะอาจจะไปเปลี่ยนป้ายนะคะ ถึงที่บ้านเลยก็ได้นะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าสนใจรถโตโยต้านะคะ ติดต่อโอได้เลยนะคะ 097 นะคะ 357 5349 นะคะ เราบริการถึงบ้านเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วเรามีพร้อมกับรูปภาพสวยๆนะคะ นี่หลังส่งมอบเสร็จนั่นเองนะคะ